สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะพามาพบกับเจ้า DC 70 ครับ มาดูครับข้าวปีนะครับ คันนี้ก็มาแรงนะครับสำหรับปีนี้ แซงตู้แอร์ไปแล้วนะครับผม ข้าวแบบนี้นะสบายจ้ะ สบายมากเลยข้าวแบบนี้ ข้าวแบบนี้นะสบายนะครับสำหรับ ข้าวยืนๆอยู่นี่ครับสำหรับ 70หรือว่า 105นะ108 90วิ่งปรุดนะครับสำหรับ ข้าวยืนตรงนี้สบายเลยนะครับ ข้าวนี่ประมาณ เนี่ยมึงก็เกลือมัน แบบนี้สบายๆครับนะ นอนเกี่ยวยังได้นะครับนาแบบนี้นะ กินนิ่มเลยครับวันนี้ แหมไปเงยไปเงย ยุ่มนบัดเนาะ มาดูสูตรเป่ากรองแบบรุ่นใหม่ครับ นี่คือการเป่ากรองรุ่นใหม่นะครับโดยไม่ใช้ ปั๊มลมนะครับ นี่ครับ ระบบนี้ก็หามายากอยู่ นี่ เดี๋ยวต้องติดพัดลมแล้วบริษัทรุ่นใหม่นี่ รู้ว่าตรงนี้มันร้อนมายอมใส่พัดลม โอ้ใครจะชนะเปิดปิดเปิดปิด มาชมต่อกันเลยครับ เริ่ม กดเกียร์เต็มที่งุ่ง มาดูว่าจะร้อนอีกไหมมันร้อนมันกินร้อนมากเลย ในถิ่นเด่นนี้นะครับผม รถใหญ่ไม่สามารถมาลงได้นะครับ หรือว่าใครอยากมาลงก็ มาลงได้นะครับ แต่ก็ต้องมา 2-3 คันนะครับ เพราะ ดินมันเป็นแบบดินอันตรายนะครับผม ใช้ได้แต่รถ เล็กนะครับ ถ้าพวกแท็กเหล็กมานี่รับรองนะครับ วิ่ง ขึ้นไม่ทันแน่นอนนะครับผม เพราะมันเป็นดินที่ ยากที่จะ บรรยายครับ มันเป็นดินแบบข้างบนนิ่ม เอ้ยข้างบนแข็ง ข้างล่างเป็นน้ำนะครับก็ไม่รู้ระบบเหมือนกัน ว่าเป็นยังไง แต่ถ้าข้าวเต็มอุ้มหรือว่าอะไรนี่ยังไม่เทนะครับก็มีสิทธิ์นะครับ มันเป็น ดินที่เอาใจยากนะครับ และมันเป็น ดินแดนที่มี ต้นไม้เยอะที่สุดนะครับผม ซึ่ง มันจะเสียเวลาในการโยกหลบนะครับถ้ารถใหญ่ๆมานะครับ แต่ถ้ารถเล็กๆมานี่ปราดเปรียวนะครับเข้าได้ทุกซอกทุกมุมนะครับผม ประมาณนี้นะครับ มาชมผลงานต่อเลยนะครับ DC 70 ซึ่ง มาที่หนึ่งในสายนะครับเพราะมีคันเดียว ไปแล้วครับ มีคันเดียวนะครับจริงๆนะครับผมก็ ไอเวลาเจ้าของนาหารถนี่หายากแสนยากนะครับ ไอเวลาที่รถมาแล้วก็ยังไม่เกี่ยวนะครับก็ อย่างงุ้นอย่างนี้นะครับก็ต้องรอ ตามคิวนะครับเดี๋ยว จะทำการเกี่ยวทุก ท่านเลยนะครับแต่ต้องรอคิวนะครับ ต้องขอย้ำนะเขตนี้นะ ดินแดนแสนอันตรายนะครับ นี่ถือว่าหลุดมาคันหนึ่งนี่ว่าคือว่าโชคเลยนะครับ บ่อเงินบ่อทองเลยนะครับ ดูอะ เหลืออีกประมาณ 70-80 ไร่นะกวาดหมดเลยนะ โอ้ ซึ่งหลุดมาได้ยังไงสำหรับเจ้าคันนี้ ถือว่า คุ้มแล้วมาวันนี้ ของจะให้ลงหมดเลยนะครับ นู่น เด็ดถิ่นฝั่งนู้นด้วยแล้วก็ นู่นสุด ขอบฟ้าไกลไปฝั่งนู้นอีกนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นอีก ฝั่งนู้นเจ้าของบอกให้เกี่ยวกลางคืนเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูฝั่งนู้น ไม่ได้ถ่ายรถเกียร์นะถ่ายแปลงนาฝั่งนู้นให้ดูครับ กวาดหมดนะครับโอ้โห วันนี้วันดีนะครับสำหรับเจ้า DC 70 คันนี้ถือว่า มาได้ถูกจังหวะนะครับ คันอื่นก็มีครับแต่ มาไม่ถูกจังหวะนะครับ มาแป๊บๆก็ไปแป๊บๆก็ไปก็ ไม่ได้กรังเหมือนคันนี้นะคันนี้กรังหรือเปล่ามันจะได้เยอะเลย ก็ไม่ยากครับถ้ามา ที่นาเขาก็ทำทางให้รถวิ่ง เข้านาถึงตลอดนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าใครจะอยากมาปีหน้าก็จัดเลยนะครับผม มาติดต่อสอบถามเลย ปีนี้รถเกียร์ไม่พอนะครับโอ้โห คันนี้ถือว่ามาถูกจังหวะนะครับ โอ้โหกวาดลานหมดเลย นู่นครับ ถึงสุดนู่นนะครับ นี่ เนี่ย คันนี้ฝั่งนี้จะมาเกียวตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ไปฝั่งนู่นเลยโอ้โหถือว่า มาถูกจังหวะเหมาะเจาะนะครับ เพิ่มพลังก่อนเจ้าของรถเพิ่มพลังก่อนหลังที่รอ เจ้าหาดะรถดำสัน
ถ่ายรูปเลยที่บ้านเธอไฟแรงเต้
เอ๊ เนี่ยนะเนี่ยนาจังบ้านจรูดเฮ้ยจังบ้านไผ่เลงที่นี่ย่ำเจนเอง นี่ประเทศไทยเป็นอย่างนี้เลย ไอ เกี่ยวแล้วคือว่าดะตู้คล้ายฟลุกนี่มันไม่ใช่นะครับนี่เขามีดาวเทียมยิงนะครับ เอาคลิปนี้ปิดคลิปไปเท่านี้ก่อนครับผม